โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้กับผมนาย KLPPKS นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนการติดตั้งแล้วก็สมัคร ID นะฮะ MC Absolute นะครับผม โอเค มาเริ่มกันก่อน ก็หน้าเว็บจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้สำหรับบางคนที่สมัครไปแล้วเข้าล็อกอินไม่ได้ ให้สมัครสมาชิกใหม่ทุกคนนะครับ โอเค ผมสมัครใหม่เลยนะฮะ แต่ว่าสมัครไปแล้วนะฮะ โอเค เป็นเมลเดิม โอเคครับ ชื่อในเกมนะครับ ชื่อที่คุณต้องการจะตั้งครับ หรือใช้ล็อกอินนั่นเอง รหัสผ่านนะฮะ แล้วก็ยืนยันนะฮะ อีเมลครับ แล้วก็เลขบลาบลาบลาโอเค กดสมัครปุ๊บ สมัครเสร็จเรียบร้อย กดตกลงเข้าไปครับ เราก็ล็อกอิน เข้าเลยนะครับ เข้าสู่ระบบสำเร็จนะ กดตกลงเข้าไป โอเค มันก็จะมีชื่อในเกม point ในตัวยอดการเติม เลข ID ของคุณ IP เข้า โอเคนะฮะ โอเค ขออภัยเสียงเฟซนะ โอเค ก็มันจะมี money นะฮะ 10 to 5,000 protect มีแล้วนะฮะ BP ครับ บอล ฟอสซิล ฟอสซิลคินเนอร์ PC เครื่องผสมพันธุ์ เครื่องเทรด แล้วก็เหล่าเทพนะฮะ เทพ อยากได้ตัวไหนก็เติมเงินแล้วก็ซื้อครับผม อันนี้เติมเงินกดตรงนี้ครับ รหัสบัตรทูมันนี่ อีเมล ชื่อเซิร์ฟเวอร์ มันมีให้แล้วนะ กรอกแค่รหัสบัตรทูนะครับผม โอเค บัตรซื้อของไม่มีนะฮะ แจ้งปัญหานะ มีอะไรก็สามารถแจ้งไว้ได้นะฮะ ลืมใส่อีเมลตอบกลับนะครับ เติมโค้ด อันนี้จะเป็นโค้ดพวกมีกิจกรรมอะไร ก็อาจจะมีโค้ดเป็นอีเวนต์ก็ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านครับ รหัสผ่านเก่าครับ เขียนรหัสผ่านเก่า รหัสผ่านใหม่ 2 อันนะฮะ แล้ววิธีการกดดาวน์โหลดนะฮะ มาที่หน้าแรกครับ อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่ง โอเค เอาเป็นตัวนี้แล้วกันฮะอ๋อ อยู่ข้างบนครับ ลืม กดดาวน์โหลดครับ จะได้ตัวนี้มาฮะ ขออภัยนะเน็ตช้า แต่ผมโหลดเสร็จละ โอเค ปิดเลยนะฮะ โหลดเสร็จปุ๊บ เราจะได้ไฟล์ Serve Absolute มาครับผม นี่ How to ติดตั้งนะครับ กด Set up ตัวนี้ครับ กดผิด <laughs> กดผิดนะไม่ใช่ กดผิด โทษ นี่ครับ กด Set up ครับ นี่ ลงให้ดูเลยเนาะ นี่ฮะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็สูตรเกมฮะ กด next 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 ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ขอไม่สอนนะ ผมลงไปละ โอเค พอเราลงเสร็จปุ๊บเราจะได้ตัวเกมตัวนี้มาครับ ขอเข้าเกมครับ ตัวนี้เนี่ยต้องมันจะมีอัปเดตต่างๆก่อนเข้านะ ซึ่งผมอัปเดตเรียบร้อยแล้ว พออัปเดตอะไรเสร็จครับ มันจะเป็นหน้าเหมือนหน้าคลิปที่แล้วนะครับ กด รอนะ รอนี่อ่ะโหลด เห็นไหมฮะ มันก็ต้องรอโหลด รอโหลดไปนะฮะ เดี๋ยวผมหยุดไปถึงตอนโหลดเสร็จเลยเนาะ ไป โอเคนะคะ ก็ พอเราโหลดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ กำลังแยกไฟล์นะฮะ รวดเร็วมากครับ คัดเหมือนเดิมนะฮะ ใกล้แล้ว อีกนิดนึง โอเคนะครับ ยังไม่เสร็จ ก็เอาสมมุติว่า เสร็จแล้วแล้วกันนะ ใกล้เสร็จแล้ว โอเค ใกล้เสร็จแล้ว โอเค พอเสร็จปุ๊บ มันจะให้กด start game ได้นะ รอสักครู่ครับ นะ นี่ ฮึบ พร้อมได้แล้ว start game โอเค คลิปนี้ค่อนข้างเร่งรัดทีเดียวนะ นี่ โหหน้านี้ฮะ รอสักครู่ครับ ตรงนี้เนี่ย ผม ปกติไม่เป็นอย่างนี้หรอกฮะ เป็นไรก็ไม่รู้ โอเค สมมุติพอมาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ มันจะเด้งหน้าให้เราใส่ ID เข้าไปครับ กรอก ID กด play ครับ แล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลย นี่ โอเค เซฟ ก็เลือกใช้ครับ กด play โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่หน้าครับ บาย เสร็จแล้ว